สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่วงนี้โรคโควิดกำลังระบาดหนัก ยังไงแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ และขอให้ปลอดภัยด้วยกันทุกๆคน ในช่วงสถานการณ์ที่โรคภัยกำลังระบาด เราเองก็ต้องอยู่กับบ้านเพื่อลดความเสี่ยงภัยให้กับตนเอง ตลอดทั้งครอบครัวและสังคมโดยรวม เมื่อไปไหนๆยังไม่สะดวก เรามาเที่ยวผ่านภาพย้อนหลังกันสักคลิปนะครับ คลิปนี้ผมขอพาท่านผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อปี สองห้าห้าหก เราไปชมบรรยากาศบางส่วนที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นด้วยกัน อย่างน้อยสุดก็เพื่อความบันเทิงเล็กๆน้อยๆก็ยังดี หรือนำเอามาเปรียบเทียบกับปัจจุบันที่ท่านเพิ่งไปกันมาว่าต่างกันมากน้อยแค่ไหน ได้เห็นถึงการพัฒนาของสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆอีกด้วย และอาจเป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับท่านที่ยังไม่เคยไป ซึ่งก็คงเป็นไกด์ไลน์ได้บ้างไม่มากก็น้อยแหละครับ สองห้าห้าหก ช่วงนั้นประเทศเราเจอภัยแล้งในหลายพื้นที่ อากาศค่อนข้างร้อน ผมเลยหนีร้อนไปพึ่งพิงป่าเขาลำเนาไพร ไปเติมเต็มความสุขใจกับสิ่งที่เราชื่นชอบ ที่จริงก็คืออยากไปเที่ยวนั่นแหละครับ แม้นฝนแล้งทิ้งช่วงมานาน แต่ป่าก็คือป่า คงไม่แห้งแล้งจนขาดความสดชื่นอะไรไปมากนักหรอก อย่างน้อยที่สุด สีเขียวๆของใบไม้ ก็ช่วยผ่อนคลายความรู้สึกร้อนลงไปได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ สองชั่วโมงให้หลัง ก็ถึงเป้าหมายเข้าที่พัก พักอยู่สักชั่วโมง ก่อนออกไปเดินเล่นในเส้นทางน้ำตก ที่พักก็มีบริการบ้านพักอยู่หลายหลัง สถานที่กางเต็นท์ริมขอบอ่างก็น่าสนใจ น้ำตกที่นี่มีเส้นทางเดินวนให้เราแวะชมได้ถึงสามแห่งด้วยกัน นั่นก็คือน้ำตกสามหลั่น น้ำตกโพหินดาด และก็น้ำตกโตนรากไทรระยะทางเดินก็ประมาณ สองจุดห้า กม.เดินกันเป็นวงกลมนั่นแหละครับ น้ำตกสามหลั่น เราเดินจากลานจอดรถประมาณสักสองร้อยเมตร ใกล้ๆแค่นี้เอง ไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วครับ ดูน้ำตกมันก็เป็นสามหลั่นจริงๆนะ สามขั้นสามชั้นใหญ่ๆ ใครสนใจชั้นไหน ซอกไหนก็จับจองกันไป แต่ระวังเรื่องความลื่น เอาไว้บ้างก็ดี พลาดท่าร่วง หัวกระแทกหินแล้วมันอันตรายครับ น้ำเย็นชื่นใจมาก แต่ขอไปถ่ายภาพก่อนสักครู่ ดูคนอื่นๆเขาเล่นน้ำกันไปก่อน ในแอ่งนี่ก็นอนแช่ได้นะเนี่ย บนชั้นหินนั่นก็นั่งรับกระแสน้ำที่หล่นลงมาได้ ด้านบนก็ไปเดินเล่นเดินชมกันไป ว่ากันไปตามอัธยาศัยของแต่ละคน หลายๆคนเขาก็มาเที่ยวกันเฉพาะตรงนี้ แต่พวกเขาก็อยู่กับธรรมชาติที่นี่กันนานๆ บางคนเมื่อลาจากจุดนี้ เขาก็ยังเดินกันต่อไปที่น้ำตกโพหินดาด เดินชมแมกไม้สายธารไปเรื่อยๆตามความชอบของเขา จากโพหินดาดเขาก็เลยไปน้ำตกโตนรากไทรไปโดดน้ำเล่นกันที่นั่น ก็ทำกันตามแต่ที่ใจชอบก็แล้วกัน จากนั้นค่อยกลับที่ทำการซึ่งอยู่ใกล้ๆได้เลย สำหรับผมเมื่อชื่นชมจนเย็นกายสบายอารมณ์ดีแล้ว ก็ย้อนกลับทางเดิม ผ่านที่ทำการแล้วก็เลยต่อไปที่น้ำตกโตนรากไทรอีกแห่งหนึ่ง ระยะทางเดินถ้าวัดจากน้ำตกสามหลั่นก็ไม่น่าเกินหนึ่งกิโลเมตร เดินกันในร่มเงาไม้ ไม่ต้องรีบร้อนครับ สนใจใบไม้ใบหญ้า มดแมลงริมทางผ่านไปเรื่อยๆ เพลิดเพลินจนลืมเวลาเอาได้เหมือนกันนะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปทำดูสิครับ แล้วจะรู้ว่าจริง ถ้าเชื่อก็ไปทำกันได้เลยครับ จะได้เพิ่มความสุขในการท่องเที่ยวมากยิ่งยิ่งขึ้น ที่จริงจุดนี้ก็มีการเล่นน้ำค่อนข้างเป็นส่วนตัวดี เพราะว่าคนน้อย น้อยกว่าที่สามหลั่น จากบ้านพักหรือจากลานกางเต็นท์เข้ามาระยะทางก็ไม่เกินห้าร้อยเมตร เข้ามาเช้าๆหรือเย็นๆก็ได้ ไม่มีอันตรายอะไรเลย ผมอยู่ตรงนี้ครู่ใหญ่ก่อนจะย้อนกลับทางเดิมไปยังริมขอบอ่างเพื่อชมบรรยากาศของละแวกนั้น ปีนี้น้ำแห้งขอด ในอ่างน้ำจึงมีน้ำแค่ก้นอ่างเท่านั้น รอบขอบอ่างก็เต็มไปด้วยวัชพืช คาดว่าพอใกล้ปีใหม่น้ำน่าจะมีเพิ่มขึ้น ตามริมขอบอ่างก็คงถูกตัดหญ้าจนเตียนโล่ง รอรับชาวเต็นท์ในช่วงฤดูกาลปีใหม่อีกครา ผมใช้เวลาหลังจากไปเที่ยวน้ำตกทั้งสองแห่งมาแล้ว มาเดินชมไปเรื่อยๆ ตามละแวกที่พัก ดูดงไม้ยางที่ยืนต้นหนาตาใกล้ๆที่ทำการนั่นแหละ เห็นกระรอกวิ่งขึ้นขึ้นลงลงตามต้นไม้ ผมก็ยืนดูอยู่พักหนึ่ง เก็บภาพแต่ละอิริยาบถของเขาเอามาด้วย จากนั้นก็เดินไปในลำธาร เห็นกลุ่มต้นไม้เล็กๆ ไม่ทราบชื่ออะไร ขึ้นอยู่ตามริมฝั่งธาร หนาแน่น เหมือนอย่างกับถั่วงอกที่เขาเพาะมันขึ้นมา และดูเขียวขจีประดับสายธารให้น่าชมยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก นึกถึงช่วงน้ำหลาก พืชพวกนี้ก็คงไม่มีอีกแล้ว ช่วงนี้โชคดีได้เจอได้เจอ ในลำธารที่มีน้ำน้อยๆแต่ว่าน้ำนั้นใสปิ๊ง มองเห็นฝูงปลาเล็กๆว่ายอยู่ไปมา นับว่าเป็นวิถีชีวิตที่เราหาไม่ได้ในเมือง นี่จึงเป็นการพักผ่อนกับธรรมชาติอีกแบบหนึ่ง ซึ่งถ้าเราไม่เลือกเสพในสิ่งรอบข้างที่มีอยู่ การท่องเที่ยวในสถานที่หนึ่งๆของเรา ก็จะมีความสุขใจตามธรรมชาติเหล่านั้นได้แทบทุกที่ นอกจากหมูปลาและดอกไม้แล้ว ผมยังเจอพวกผีเสื้อที่กำลังหากินน้ำหวาน ตามไม้ดอกก็มีอยู่กลุ่มใหญ่ๆ คุ้นคนซะด้วยสิ เราเอง ผมเองก็ง่วนอยู่กับพวกเขาได้เป็นนานสองนาน นอกจากนั้นแล้ว ยังมีนกต่างๆ หากินวนไปวนมา อยู่โดยรอบ โดยเฉพาะนกกระยาง นกกระแตแต้แวด อยู่นานกว่าใครเพื่อน ซึ่งเราก็สามารถหาความสุขกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ เพลินอารมณ์กับการส่องนกอยู่พักใหญ่ ก่อนนอนก็ยังชมจันทร์บังไพรอยู่อีกครู่หนึ่ง ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามชมจนจบ ขอให้ทุกท่านมีความโชคดี มีความสุข สวัสดีครับ